สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผมมาจัดเกม Lucky Neko ครับผม ทุน 3,000 ครับมาดูกันว่าผมจะได้ถอนหรือเปล่านะผม มา เรามาเริ่มกันเลย เบ็ดเท่าไหร่ดีครับเพื่อนๆ30ก่อนแล้วกันนะผม ไปครับ เรื่อยๆครับ มา ถ้าไม่เข้าอะผมซื้อฟรีโชว์เลยครับ กลัวมันเข้าดิครับ สวย ไป สวย เรื่อยๆครับ ถ้าได้ผมเอา 5,000 นะครับวันนี้ ถ้าได้นะครับ ไปหนูไป เกมนี้โชว์เพื่อนๆนะโชว์เพื่อนๆหน่อยเล่นให้หนูๆดู ของจริงเขาเล่นกันแบบไหนของจริงอ่ะ ไม่เข้าใช่ไหมฮะถ้าไม่เข้าปรับเบ็ดนะครับ ไม่เข้าไปครับผมกดมือเลยครับ ใจต้องมาใจต้องมา อย่าเข้าทางผมแล้วกันอย่าเข้าทางผมแล้วกันไป เฮ้ย เริ่มต้นที่ดีการเริ่มต้นที่ดี ไม่ตามไม่ตามหน่อย เดี๋ยวผมลองซื้อฟรีดูสักครั้งนะครับผม มาเราไปเริ่มซื้อฟรีกันเลยนะครับ หมุนมือบ้างนะครับ 2,000 เลยเอาไปเลยครับผมอุ้ยไม่ เอาเลย ไป ไม่หลายใจแล้วครับ คนจริงคนจริง คนจริงครับ คนจริงวงตินต้องละลายนะครับไป สู้ต่อไป ไป โอ้ย ยังนะครับ ยังไม่ได้ทุนเลยนะเนี่ย ไป7 ครั้ง แมวมา สวยไป3 รอบสุดท้าย โอ้โหคูณยี่แล้วนะ มาเถอะ2 ครั้งสุดท้ายไป โอ้โห เสียวแวบเสียวแวบ โอ้โห ขาดทุนย่อยยับครับเพื่อนๆขาดทุนเป็นพันนะครับโอ้โห แย่แย่แย่ครับแย่ ไป อีกรอบครับ มาไหมไป หมดก็หมดดีครับหมดก็หมดดีครับ เก่งจริงหมดดี มาดี มาดี ฮะ มาดี ซื้อไป700นะครับ ดีใจอลังการมาก
ได้เวลาเฟลิกซ์แล้ว
โอ้โห
เนื้อภาพชัดขนาดเนี้ย ลองทำทุกอย่างให้ได้รอยยิ้มเฟลิกซ์
คูณ 2อะครับ
เยี่ยม
มา โอ้แมวไม่ลงช่องแรกให้ ไปอีก200นี่ไป ไป ไปอีก200อ่ะอีก200ขออีก200โอ้ทุนกู แย่แล้วแย่แล้ว2 รอบสุดท้ายมา มา เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไปอีก โอ้โห ดึงทุนกลับมาได้นะครับเพื่อน ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับไป หมุน2นี่แหละชอบผมชอบ เฮ้ยเฮ้ย เข้าฟรีซ้ำปะเนี่ยโอ้โหไม่เบรกเบรกเบรก เบรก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  โอ้โห เกือบไปแล้วเพื่อน มามามาเก็บตัวคูณมา เก็บมาเรื่อย ไป ไป โอ้โห มา โอ้โห ไปอีก3ครั้งนี่ไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยซื้อแพงนะเว้ย โอ้โห คูณขนาดนี้ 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 โอ้โห ขาดทุนครับเพื่อน ไปเราใจเราสู้อยู่แล้วเพื่อน ใจเราสู้อยู่แล้วครับไป มาในแบบซื้อฟรีนะครับ ไป ไป มาซื้อฟรีรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับผม จะไปแล้วครับผม รีบแล้วครับรีบแล้วครับ ไป โอ้โหขนาดนี้ ขนาดนี้ คุณต้องมาให้ผมแล้วแหละ โอ้โหขนาดนี้ ตัวคูณมาเยอะๆแต่ไม่ได้อะไรครับเพื่อน ไป โอ้โห โอ้โหคูณ28โอ้โห โอ้โห โอ้โห อลังการมากครับไป เออ เออ เยี่ยม เป็นไงล่ะมึง เป็นไงอีกล่ะมึง เออ เป็นไงโอ้โห แค่นี้ครับผมเพื่อน แค่นี้ก็ได้นะครับไม่เอาถึง 5,000 ก็ได้ครับเอาแค่นี้ก็พอก่อนนะผมกำไรแล้วครับ 1,400 หน่อๆครับผมเพื่อน